มารุช็อปบริการเติม Robux รับกด game pass และกดผล map ต่างๆ รับกด gem สุดคุ้ม และยังมีบริการต่างๆ มากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะเลมอนช็อปรับกด game pass map Shindo กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบกับพี่แบงค์และพี่ใหม่จากช่อง HolidayFuny นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวตระกูล limited อีกตระกูลหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้รีวิวนะ นั่นก็คือ
ShiverRagnar นะครับ ก็คือเป็นตระกูล skin ของ Ragnar นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น Ragnar ธรรมดานะ มันจะถ้าเราดูสีดีๆเนี่ย มันจะออกเป็นออกสีฟ้าๆหน่อย ดำๆฟ้าๆเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ShiverRagnar นะ มันจะเป็นออกสีม่วงๆนะครับ วันนี้ไม่มี Ragnar ธรรมดาให้ดูนะ เพราะว่าพี่กับพี่ใหม่ยังไม่มีใครมีเลย
ตระกูลแรกหน้านะคะ นั่นก็คือตระกูลของธอร์นั่นเองเนาะ
ใช่ ตระกูลนี้นะก็จะใช้เลเวลปลดล็อกนับอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ skill แรกเลเวลสองร้อยเงิน ห้าแสน นะครับ skill ที่สองก็สี่ร้อยเงินหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็ skill สาม เจ็ดร้อยเงินหนึ่งล้าน ก็สำหรับตระกูลนี้นะมันก็จะมีร่างโหมดเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ มาเรามาดูกันดีกว่านะครับ เริ่มจาก skill ที่หนึ่งเนาะก็จะเป็น skill นี้นี่ควงขวานนะครับ แล้วก็โจมตีด้วยสายฟ้านั่นเอง
ใช่เรียกสายฟ้าลงมาโจมตีคู่ต่อสู้นะคะ
นะครับ มาเรามาดูกันอีกทีนะครับ อ่ะ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม ฟึบ damage นะจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน พร้อมกับ
ใช่
stun ศัตรูนั่นเองนะครับ skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็น skill นี้ นี่ คือการปล่อยสายฟ้าออกไปโจมตีทางด้านหน้านั่นเองนะครับ skill ที่สองเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนทิศทางของสายฟ้า skill ที่สองเนี่ย damage ของมันนะครับ จะอยู่จะมากจะน้อยอยู่ที่ ปริมาณหรือว่าสายสายฟ้า หรือว่าจำนวนสองสายฟ้าที่โดนศัตรูนั่นเองนะครับ นี่ เห็นไหมมันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะ ยิ่งใช้โดนศัตรูเยอะขึ้นนะครับ มันก็ยิ่งทำ damage ได้มากขึ้น damage โดยรวมนะ เมื่อกี้พี่ได้ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆ แต่ถ้าคลิปเก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ได้ถึงประมาณ แปดหมื่น นะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะ ถ้าเป็นตระกูลแลกหน้าเนี่ยสูงสุดตอนนั้นรู้สึกว่าพี่จะใช้ในระยะใกล้ๆกันมั้ง แล้วมันสามารถทำ damage ได้อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น นะครับสำหรับ skill นี้นี่อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อ่า อันนี้อันนี้ไม่ถึงอ่ะ ได้ สี่หมื่น นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ skill ที่สามอันนี้นะครับ เห็นท่ายืนควงขวานอย่างนี้นะครับ ก็คือ skill สะท้อนนั่นเอง นะครับ ต้องโดนศัตรูโจมตีนะครับ เราถึงจะสะท้อน skill ออกไปหาศัตรูหนึ่ง
อ่ะ
สอง สาม ชึบ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีประตู warp gate ออกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อ warp จากจุดที่เรายืนอยู่นะครับ มาโจมตีศัตรูตรงจุดนี้นั่นเอง ดูใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับก็ประมาณนี้เห็นไหมเราก็จะ warp จากจุดที่เรายืนอยู่นะมาโจมตีศัตรูนะพร้อมกับทำ stun ศัตรูนั่นเองนะ damage ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆตระกูลเนี้ย damage มันจะอยู่ประมาณนี้เนาะมีแค่ skill สอง skill เดียวอันเนี้ยพี่ไม่มั่นใจว่ามัน nerf ลงหรือเปล่านะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันสามารถใช้โดนเนี่ยเห็นไหมไหมอ่าแม่เนี่ยเห็นไหมมันโดนมากกว่าเดิมเนาะเมื่อกี้ตอนใช้สองครั้งแรกเนี่ยมันได้แค่สี่
ใช่ อันนี้อันนี้เดินขยับไปหาสายฟ้าไง
ใช่คือมันยิ่งโดนสายฟ้าเยอะนะครับมันก็ยิ่งทำ damage ได้เยอะนะครับก็ถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยมันได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กว่าๆ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เนี่ยของแล็กหน้าตอนที่พี่ทำได้สูงสุดนะครับประมาณนี้คราวนี้เรามาดูในส่วนของร่างโหมดกันบ้างนะครับ นี่นะครับพอเป็นร่างโหมดปุ๊บก็จะเป็นชุดแบบนี้นะครับก็จะมีชุดออกมาแล้วก็จะเป็นสายฟ้าสีม่วงอยู่รอบตัวนั่นเอง
แล้วก็เป็นหน้าลิงด้วยเหรอ
นะครับ หน้ามันเป็นอยู่แล้วสินี่
<laughs> หยอกหยอก
ร่างนี้นะครับมันก็จะมีสอง skill นะครับจะมี skill Q แล้วก็ skill คลิกขวา C เนาะอ่ะเรามาดูในส่วนของ skill Q อ่ะ skill Q ก็จะกลายเป็นถือขวานแล้วก็พุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็พูดหาว่าหน้าลิงนะครับเราก็จะกระทืบแล้วก็เอาขวานจามหน้าซะ
จ้า ได้สี่หมื่นนะคะ
นะครับ
damage
อ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำศัลยกรรมให้พี่ใหม่เขาหนึ่งสองสามนี่ชึบทำศัลยกรรมโพะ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 เรียบร้อยนะครับออกมาเป็นหน้าลิง
อันนี้ก็ ไม่น่าจะเรียกว่าศัลยกรรมได้นะกระทืบสักขนาดนี้
ครับ นี่นะ อันนี้คือต้องบอกเลยว่าอ่า stat ไม่ตันนะ stat แค่ ห้าพันสองร้อย skill ต่อไปนะครับก็คือ skill สุดท้ายละคลิกขวา C นั่นเองนะครับหนึ่งสองสามชึบ เป็นพุ่งเข้าไปแบบนี้นี่เห็นไหม
วิ่งชน
เป็นการใช้ตัดสายฟ้าแล้วก็วิ่งผ่านศัตรูนะครับอันนี้คือถ้าเกิดเราไม่คลิกโจมตีนะถ้าเราไม่คลิกโจมตีเนี่ยมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาอยู่งั้นแหละถ้าเกิดเราวิ่งไปโดนศัตรูเนี่ยศัตรูก็โดน stun แล้วก็โดนช็อตแล้วก็โดน damage ไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเรากดใช้อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะเป็น skill โจมตีอ่ะนี่นะครับวิ่งไปเนี่ยโดน damage หนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็โจมตีอีกทีหนึ่งนะ damage นะ damage หลังจากเราคลิกโจมตีที่เรียกสายฟ้าลงมาโจมตีเนี่ยจะเป็น damage อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับรวมกันมันวิ่งโดนสองครั้งเนาะแล้วก็รวม damage ก็เลยกลายเป็น ห้าหมื่น คราวนี้เรามาดู skill การโจมตีปกตินะการโจมตีปกติก็จะกลายเป็นการใช้สายฟ้าส่งสายฟ้าออกไปโจมตีด้านหน้าแบบนี้นะครับระยะมันก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะสำหรับตระกูลนี้นะครับพร้อมกับช็อตศัตรูด้วยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน skill หรือว่าตระกูล stun ที่ค่อนข้างดีถ้าเอาไว้เวลาใช้ในการ พี วี พี เนาะแต่การโจมตีหรือว่า damage ค่อนข้างเบานิดนึงนะครับส่วน skill warp ก็เป็น warp ปกตินะอ่าแล้วก็บินไม่ได้
อันนี้นะคะก็เป็น skill ทั้งหมดของตระกูล Silver Ragnar นะคะ อันนี้ต้องบอกน้องๆก่อนนะคะว่า Silver Ragnar กับ Ragnar เนี่ยมันเป็นตระกูลเดียวกัน Silver Ragnar ที่เข้ามาใหม่นี้นะคะ เป็นแค่ bloodline skin นะคะ bloodline skin ก็คือการเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนเอฟเฟกต์เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ารูปแบบสกง skill อะไรแบบนี้ แล้วก็ damage นะคะ ก็จะยังเหมือนเดิมนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อไปด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า
นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ยมีขอบคุณกับดัก
เอาอาวุธมาใช้ นี่ เราไม่มี silver เราไม่มีรักหน้าเลย เอาอะไรก็ได้ไปก่อน เฮ้ยแปลงร่างเหรอ
ไม่ได้แปลงเมื่อกี้มันเป็นคาถาสะท้อนอะไรเนี่ยลอยไปไหน
ไปไหนแล้วเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว อย่าวิ่งอ้อมทำไมล่ะ เอ้ยไม่
สัญญกรรมให้นี่แหละ